ชุมทางดาวทอง
ไอ ดี สองสอง พอใจปฏิมาสำเร็จไว้เพียง สิบเอ็ด ปีสายนักร้องประกวด เธอจะงัดเทคนิคอะไรมาโชว์ในวันนี้ ไปดูเลย
ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากโหวตให้น้องพอใจด้วยนะคะ ไอ ดี ยี่สิบสอง นะคะ
น้องพอใจตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
อยู่โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ค่ะ
เอาละครับชักชวนเพื่อนๆมาช่วยกันโหวตนะฮะหมายเลข ไอ ดี ยี่สิบสอง อายุ
สิบเอ็ด ปีค่ะ
สิบเอ็ด เจอ สี่สิบเอ็ด นี่คืออินดี้ฮะ
สมศักดิ์ศรี
อะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่อายุไม่เกี่ยวอายุไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้
อายุไม่เกี่ยวรูปร่างหน้าตาไม่เกี่ยวอยู่ที่ความสามารถเพลงที่จะมาสู้กันบนเวทีอินดี้สองนาทีเปลี่ยนชีวิตคือ
ครับ อยู่ทางการร้อง
เพลงฮักฮักฮักค่ะ
แต่ก่อนบอกคิดสิมีผู้ใดหัวใจยังโดดเดี่ยวเป็นโสดคนเดียวมานานรู้ไหม อยากไปใส่กับไผกับไปแต่งโตจังใดก็ได้บอกเคยแค่คำไผสิว่า กินตำบักหุ่งกะกินคำใหญ่ฉีกปลาแดกกะตอนใหญ่ๆดูดนิ้วดูดมือแสบหลายไปเคยอายผู้ใด ย้อนเป็นคนง่ายๆบอกเคยมีหักกับไผ หักมันเป็นจังใดโหบอกเคยหูแต่พอมีเธอเข้ามาหัวใจก็เปลี่ยนไปเสื้อโตใดที่เคยใส่ก็เบิ่งบ่งามแต่งโตก็เป็นชั่วโมงอาบน้ำโดนจนพอทำแต่งโตงามจนหมายด่างจำหน้าบ่ได้ ก็ใจมันหลงมักมักกันเลยต้องฮักฮักฮักก็คนน่ารักจะหยุดใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ เสียงก็คงต้องลองต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลายมาซอกหรือหัวใจฮักอายคนเดียว แต่ก่อนนั้นก็บอกคือรอปานนี้พุทโธพุทธามีเขาหาว่าปานแมงวีตอมกับพอปันได้รับพระเอ็มวีเป็นพวกวงแต่งใหญ่คักหลายน้องลาคนนี้พอสิมีสิทธิ์บอนงามบ่ดาวผู้ใดแต่หัวใจก็อองตองถ้าได้ฮักก็ฮักจริงบ่หลอกบ่ลงบ่ต้องมาห่วงเรื่องของความหักน้องจริงใจอีหลีเด้อ ก็ใจมันหลงมักมักกันเลยต้องฮักฮักฮักก็คนน่ารักจะหยุดใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ เสียงก็คงต้องลองต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลาย ก็ไอ้น่ะฮักฮักฮักน้องก็เลยมักมักมักก็คนน่ารักจะหยุดใจไว้ยังไง ก็คงไม่ได้ เสียงก็คงต้องลองต้องบอกให้เธอเข้าใจว่า
มาแนวใสๆอินดี้เล็กๆนะฮะ
เป็นผู้ใหญ่เลยเสียงออกมาเป็นผู้ใหญ่เลยนะเห็นตัวแค่นี้แล้วผู้ใหญ่อย่างพ่อล่ะมีความคิดยังไง
เป็นไงบ้าง
เด็กคนนี้
น้ำเสียงเขาก็ดีน่าชื่นใจ
ครับ
เออแต่มาเวลาหนูขึ้นสูงมันจะมีพลิกนิดๆนะ
ใช่ไหม
มันไม่ถึงกับเพี้ยนแหละมันพลิก
แล้วจะมีตะลิ่งอีกไหมเนี่ยตะลิ่ง
ไม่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 ปีนตะลิ่ง
ไม่ปีนนะ
เออตรงตรงตอนโน้ตแต่มันจะพลิกตอนเสียงหลบอะ
ตัวต่ำมันเยอะไปนิดหนึ่งจะเพี้ยนต่ำเยอะ
ตัวเขาต่ำหรือว่าหรือว่าโน้ตต่ำ
โน้ตต่ำ
อ๋อนึกว่า
แต่ก็น่ารักนะฮะ
น่ารัก
ขอร้องเสียงต่ำแล้วมันจะเพี้ยนใช่ไหมครับมันจะเพี้ยนต่ำนะฮะ
แล้วก็ถ้ามีเพลงที่เหมาะกับเขาเป็นพวกแรปเมื่อกี้แรปดีนะฮะ เมื่อกี้แรปดีลงโชะโชะโชะเลย
แสดง อารมณ์ของเพลงนี้ได้ดีนะครับเหมาะมากเลยเห็นอาจารย์เอ๊ะแทบจะลุกขึ้นเต้นแล้วครับเมื่อกี้
โอ้โหเป็นไง
นะครับ แล้วพี่จะรอวันสำเร็จของน้องครับผม
นี่ คุณมาดูข้างบนคุณอานนท์
เลือกเพลงได้เหมาะกับตัวเองนะครับฟังแล้วมันมันสดใสมันน่ารักสมวัยของน้องนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เอ๊ะครับทำไมถึงจะลุกขึ้นเต้นครับ
เพลงนี้ผมเป็นคน produce เอง
นี่
นะครับเพลงเป็นเพลงในค่ายของผมเองนะครับต้องบอกว่าผมฟังคน cover เยอะมากนะครับสำหรับเพลงนี้ร้องไม่ง่ายนะครับยิ่งเฉพาะโดยเฉพาะท่อนแรปเหมือนที่พี่ตั้มบอกนะครับถ้าลงสับจังหวะกับคำที่เยอะๆเนี่ยทำได้ยากแสดงว่าน้องทำการบ้านมาดีมากสุดยอดอีหลีครับผม
สิงห์มิวสิกครับ
น้องพอใจรอบคัดเลือกรอบนั้นให้คะแนนเต็มเลยนะคือทำได้ดีวันนี้ก็ยังทำได้ดีนะฮะแต่อาจจะ ไม่ไม่เหมือนรอบคัดเลือกเดี๋ยวรอรอบสองอาจจะมีฟ้าผ่านะครับอรอติดตามครับผม